เราว่าเราปิดไอ้นี่ก่อนดีกว่า เฮ้ยอะไรทำไมมีจระเข้ตกลงมา
จระเข้กัดตาย
ทำไมมีจระเข้ตกลงมาคะ
มันไล่กัด
มีจระเข้ด้วยเหรอว้ายลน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 ว้ายตัวเบลอเลยอะจระเข้มันได้ไปหลายคนแล้วนะน่าจะอิ่มแหละว้ายทำไมเรากระโหลกวะเฮ้ย เฮ้ยคุณนี่
ขี่จระเข้เหรอ
ใช่เพื่อไม่ให้จระเข้กัดนะคะเราต้องอยู่บนหลังมันแค่ไม่อยู่ตรงปากมันมันก็ไม่กัดเราอย่างนั้นล่ะค่ะถูกต้องไป
เราจะปิดหน้าออร่าออกไงครับ
อุ้ยโอ้โหจระเข้จริงๆจระเข้มันไม่กัดเราหรอก
ซ้ายค่ะ
น้องมารับเรานะเมื่อกี้เขาอะไรกันอะ คุณมีนใช้สองเรือเหรออะไรวะน่ะ
เหลือจะเชื่อ
คุณนั่นมันอะไรนะสองพี่น้องนั่นน่ะ
เขาใช้สอง
เราต้องไม่ธรรมดาใช่ป่ะคุณมีน
ใครไปยืนแอคอยู่ตรงเขาวงกตอ่ะ
คนขี้เก๊กเลย
ขี้เก๊กมากเราเจอคนขี้แอคอีกแล้ว
ขี้เก๊กมาก เดี๋ยวอุ้ย
ทำไมมาอยู่นี่
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
หน้าดีตกตกลงมาทำไมมันกลับมาอยู่ checkpoint
หงอคง
คุณกดเกิดใหม่ เฮ้ยเขากระโดดข้ามมาเลยคุณเดวี่เราลอง
อ้าว เออคุณลองคุณลองเอาไอ้ซุดมาดิแต่คุณอย่าเลยนะคุณอ้อ
ได้ครับ
เราต้องวิ่งแล้วก็ฮึบ
เกิดใหม่ก็มานี่แล้วนี่
เราใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย คุณตัวออกไป
เราอยากออกเหมือนกันเราทำไม่ได้แล้ว
เราไม่เก็บมาด้วยนะ ไม่เก็บมาด้วย
เก็บมาด้วย
ไปซึม
เอามา
เสร็จแล้ว
ครับ ขอบคุณครับ Thank you ครับ You so น่ารักน่ารัก
เฮ้ยทำไมเขารู้ภาษาไทยเยอะจังอ่ะเขาน่ารักน่ารักเขารู้ภาษาไทยเยอะอ่ะ